ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันในงานเปิดตัว Honda City ใหม่นะครับ โดยตัวแรกที่เราจะได้พาไปดูเนี่ยก็คือ Honda City e:HEV นะครับเป็นตัวซีดานนะครับเดี๋ยวตามไปชมกันครับว่าเขาจะมีอะไรใหม่กันบ้างครับ
ครับสำหรับ City e:HEV ใหม่ตัวนี้นะครับ จะเป็นไฮบริดตัวแรกของ Segment City ในประเทศไทย โดยมาพร้อมเทคโนโลยีการขับเคลื่อน Sport Hybrid iMMD ด้วยการประสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ กับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Atkinson Cycle Double Overhead Camshaft นะครับ iVTEC 4 สูบ 16 วาล์วที่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ eCVT และแบตลิเธียมไอออนนะครับ โดยในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 98 แรงม้า กับแรงบิด 127 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านั้นนะครับ จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 109 แรงม้า กับแรงบิด 253 นิวตันเมตร ซึ่งจะถือเป็นระบบ Full Hybrid ที่เน้นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยทาง Honda ได้เคลมอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร รวมถึงมีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่เพียง 85 กรัมต่อกิโลเมตร นอกจากความโดดเด่นของระบบไฮบริดของ Honda City e:HEV ใหม่แล้ว Honda ยังจัดเต็มกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่มีมาให้ใช้งานครบๆใน Honda City รุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก CMBS ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ACC ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทาง RDM with LDW ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKAS และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ AHB นอกจากนี้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่เคยมีอยู่ใน Honda City ก็ยังคงจัดเต็มเช่นกันกับ Honda City e:HEV ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch กล้องมองภาพด้านหลังปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบเบรกโฮ ระบบล็อกรถอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ และเทคโนโลยีเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่กับรถยนต์ Honda Connect เป็นต้น Honda City e:HEV ใหม่ ภายนอกจะได้รับการออกแบบให้มีความโดดเด่นมากกว่าเดิม ด้วยไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED พร้อมไฟท้ายแบบ LED กระจังหน้าแบบ Gloss Black พร้อมโลโก้ Honda สีฟ้า แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฮบริดของ Honda สปอยเลอร์หลังแบบ Gloss Black พร้อมโลโก้ RS และ e:HEV เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำให้ความดุดัน ชุดแป้นเหยียบคันเร่ง และเบรกแบบสปอร์ต พร้อมล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์สปอร์ตใหม่ ส่วนภายในนั้นยังคงมีความกว้างขวางเช่นเดิม แต่ได้มีการปรับให้มีความหรูหราและสวยงามมากยิ่งขึ้น
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน Honda City e:HEV นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีการเดินด้ายแดงนะครับที่ต่างจากตัวเดิมนะครับ เดินด้ายแดง ตัวเบาะก็จะมีความเป็น Alcantara นะครับ เป็นหนังกลับนะครับ ผสมกับผ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว RS นะครับ
และออกแบบภายในเน้นเส้นสายแนวนอน เพื่อให้ห้องโดยสารรู้สึกโปร่งโล่งสบาย คอนโซลหน้าตกแต่งด้วย piano black พร้อมช่องวางแก้ว มือจับประตูด้านในตกแต่งด้วยโครเมียม และยังมาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดพร้อมจอแสดงข้อมูลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและรับสายโทรศัพท์ระบบช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัย ที่จะมีตำแหน่งและหน้าตาคล้ายกับแป้น Paddle Shift ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์ด้านหลัง ระบบเครื่องเสียงเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay พร้อม Google Map รวมถึงสั่งการด้วยเสียง โดย Honda City e:HEV มีให้เลือกด้วยกัน 6 สี รุ่น e:HEV RS ราคา 839,000 บาท